รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะครับ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นการอ่านจากหนังสือ พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ วันนี้ก็จะอ่านบทที่ 5 ที่ 6 2 บท บทที่ 5 ใช้ชื่อว่าเห็นผิดต่อขันธ์ห้าจึงนำมาซึ่งทุกข์ บทที่ 6 พุทธวิธีดับทุกข์ใจนะครับ โดยจะอ่านควบกัน2บท เนื่องจากว่าเป็นบทที่ สั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขออ่านรวบยอด2บทเลย นะครับ เพื่อจะได้มีเนื้อหาสาระ นะครับ ครอบคลุม เพื่อความเข้าใจ อันถูกต้องถ่องแท้ของท่านผู้ฟังนะครับ บทที่ 5 ของหนังสือพลิกทุกข์ มีชื่อว่าเห็นผิดต่อขันธ์ห้าจึงนำมาซึ่งทุกข์นั้น มีเนื้อหาสาระดังนี้นะครับในบทนี้ นิกายเถรวาทบอกว่าหากมีอวิชชาคือความเห็นผิด เห็นว่าขันธ์ห้านี้เป็นตัวตน เป็นของตนและทุกสรรพสิ่งเป็นของตน ก็จะเกิดอุปทานในขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเราตัวเขา และก็มุ่งที่จะยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนและพัฒนาให้มีความยึดมั่นมากขึ้น เพราะมีความเห็นผิดนิดเดียวเห็นว่าเป็นตัวตนของตน คราวนี้ก็ต้องหาทางออกจากตัวตน ปล่อยวางตัวตนหาก หาทางที่จะพัฒนาจิตให้เข้าสู่ความว่างอย่างแท้จริง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นจึงจะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเดินทาง กันอย่างยาวไกลในวัฏสงสาร วัฏสงสารหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดของเนื้อหนัง และการเวียนว่ายตายเกิดทางความคิดนะครับที่เรียกว่าคิดปรุงแต่ง นี่คือ ความหมายของคำว่าวัฏสงสารนะครับ ในการหาทางละวางตัวตน หาทางเอาตัวรอด เอาตัวตนออกนั้นแท้จริงแล้ว เพราะเข้าใจผิดนิดเดียวว่าขันธ์ห้านี้มันเป็นตัวเรามันเป็นของเราจึงเฝ้าเพียรที่จะดูประคับประคองและ ปฏิบัติธรรมทุกอย่างก็เพื่อ หาทางออกจากขันธ์ห้านั่นเอง ดังนั้นเพียงมีความเห็นนิดเดียว ระยะทางจึงยาวไกลนัก ดังนั้นเพียงมีความเห็นผิดนิดเดียวระยะทางจึงยาวไกลนัก วิชาคือความเห็นที่ถูกต้องตรงทุกอย่าง ตรงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนของตนเป็นของ ธรรมชาติและเพราะไปเข้าใจผิดว่าธรรมชาติเป็นเราเป็นของเรา จึงเข้าไปยึดถือบังคับบัญชาอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่ได้ดังหมายดังสมหวังตั้งใจจึงมีแต่ทุกข์กับทุกข์ เพราะความเห็นผิดนั่นเอง เมื่อเห็นถูก ต้องว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวใครของตัวใครของใคร เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ของเราหรือของใครก็จะจางคลายจากการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็จะคืนสู่ความเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้เป็นตัวใครของใคร นั่นเอง ชาวพุทธิกายเถรวาทยังกล่าว อีกว่า พระพุทธองค์ตรัสรู้ในความจริงของธรรมชาติแล้วนำมา สั่งสอนนำมาบอกเล่าว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา ไม่ได้เป็นตัวตน ไม่ได้เป็นอะไร เป็นธรรมชาติล้วนๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั้น ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย หรือตามที่มันผลัก ดันอยู่ตลอดเวลามันจึงไม่เที่ยงมันจึงมีแต่ความทุกข์ มีความแปรปรวนในตัวของมันเองอยู่แล้ว และเพราะเข้าไปยึดถือมั่น ในสิ่งที่ไม่มีไม่เป็นไม่ใช่ของตนแล้วพยายามบังคับบัญชาให้ได้ จึงกลายเป็นไปยึดทุกข์ของธรรมชาติมาเป็นทุกข์ของตนเองจึงเกิดตัวตนของผู้ทุกข์ผู้สุขนั่นเอง ชาวพุทธิกายเถรวาทบอกว่าเมื่อไม่มีไม่เกิดอุปทานว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราและของเราแล้วละจากอุปทานเหล่านั้นเสียก็ออกจากวัฏสงสาร กันได้ นั่นก็คือเพียงเห็นถูก ก็จบกันและละทิ้งหรือจากการปิดฉากการเวียนว่ายตายเกิด ทันที หากเห็นผิดก็ยังคงต้องเวียนวนหรือหลงกล ในวัฏสงสาร ยังต้องเหน็ดเหนื่อยกันอีกนานแสนนานในวัฏสงสารยาวไกลนี้ ดังนั้น พระพุทธองค์ทรงวางแนวทางไว้ให้ มุ่งตรงต่อการละวางอุปทานขันธ์ห้าเป็นหลัก เมื่อคราวถึงอุปทานก็ยึดมั่นถือมั่นทางใจเช่นยึดมั่น ถือมั่นในขันธ์ห้าคือร่างกายและจิตใจรวมกันว่าเป็นตัวตนและยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ถูกใจ เข้ามาเกี่ยวข้องว่าเป็นของตนหรือละเอียดไปลงไปกว่านั้น ก็คือ ยึดถือจิตส่วนหนึ่งว่าเป็นตัวเรา และยึดถือเอากายความรู้สึกความจำและความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นอย่างนี้ว่าเป็นของเรา พุทธภาษิตเถรวาทกล่าวไว้ว่าเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วขันธ์ห้าที่ประกอบอยู่ด้วย อุปทานนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ และขันธ์ห้าที่ไม่มีอุปทานครอบงำนั่นหาเป็นทุกข์ไปไม่ฉะนั้นคำว่าบริสุทธิ์หรือหลุดพ้น จึงหมายถึงการหลุดพ้นจากอุปทานว่าตัวเราว่าของเรานั่นเอง ดังพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่าคนทั้งหลายย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นและเพราะอุละอุปทานความเห็นผิด อุปทานความคิดผิดความเห็นผิด จบ บทที่5นะครับ บทที่5ที่ว่าด้วยเห็นผิดต่อขันธ์ห้าจึงนำมาซึ่งทุกข์นะครับ แล้วก็มีวลี คำพูดสั้นๆไว้ว่าดังนี้นะครับหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมที่รัดสั้น ที่สุดของฝ่ายเถรวาทคือการปลุกเร้าธาตุรู้ที่เป็นสภาวะหนึ่งของจิต ให้จิตตื่นขึ้นจากความมืดบอดหรือสลัดความหลงผิดของจิต แล้วจิตก็จะพลิกผันจากความครอบงำของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสู่ความว่างโดยปราศจากเครื่องผูกพันร้อยลัดใดๆ นะครับนี่คือ วลีสั้นๆที่คั่นระหว่างข้อ ต่อไปข้อที่6ข้อที่6ชื่อว่าพุทธวิธีบำบัดทุกข์ทางใจ มรรควิธีหรือแนวทางคำสอนและการปฏิบัติของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเพื่อดับทุกข์ใจ หรือเพื่อดับความทุกข์นั้น ในทางการแพทย์เรียกว่าการระงับความเครียด หรือที่เรียกภาษาชาวบ้านว่าเพื่อให้พ้นความกลัดกลุ้มใจ คำสอนและแนวทางปฏิบัติทั้งหลายของพระพุทธเจ้านั้นล้วนแต่มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะระงับความทุกข์ใจของมวลมนุษยชาติให้สิ้นไปโดยไม่จำเป็นที่ต้องอาศัยพิธีกรรมใดๆหากแต่เพียงอาศัยวิธีการหรือมรรควิธีที่ถูกต้องและลงมือปฏิบัติ ด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ พุทธศาสนา ฝ่ายเถรวาท กล่าวว่า คำสอนหรือแนวทางปฏิบัติใดๆที่ไม่เกี่ยวกับการเห็นสภาวะแห่งความทุกข์และการดับทุกข์หาใช่เป็นคำสอนและการปฏิบัติของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ สรุปเนื้อหาสาระของ พุทธศาสนานิกายเถรวาท ประกอบด้วย3ด้านหรือ3ประการคือ 1. หลักธรรมคำสอนอันเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อพ้นจากความทุกข์ใจ 2. ปฏิบัติตามหลักคำสอนด้วยตนเองเพื่อที่จะได้มีประสบการณ์โดยตรงไม่ใช่ฟังแต่เพียงคำบอกเล่าจากบุคคลอื่นหรือเพียงแต่อ่าน จากหนังสือหรือศึกษาลา 3. ระหว่างการปฏิบัติตามคำสอนหรือหลังจากปฏิบัติธรรม แล้ว สามารถพ้นทุกข์ใจและจิตปราศจากการติดในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สรุปว่าจะต้องลงมือปฏิบัติให้ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองโดยไม่เพียง สิ่งภายนอกใดๆโดยไม่พึ่งสิ่งภายนอกใดๆ หากแต่ต้องศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติ จากร่างกายและจิตใจของตน ตามหลักคำสอนทางพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทได้แบ่งส่วน ของกายออกเป็น5ส่วนคือส่วนที่เป็นของแข็งเป็นของเหลวและเป็นของร้อน เป็นก๊าซหรืออากาศและส่วนที่เป็นของว่างหรือที่เรียกในสมัยโบราณว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมและธาตุว่าง สุญญตาธาตุคือธาตุว่าง ส่วนจิตใจนั้นตามหลักพุทธศาสนาเถรวาทแบ่งออกเป็น4ส่วนคือ1ส่วนที่รับรู้เมื่อกายและจิตได้สัมผัสสิ่งต่างๆ2ส่วนที่จิตจำได้หมายรู้ ที่เรียกว่าสัญญารับรู้เรียกว่าวิญญาณ ส่วนที่ความรู้สึกต่อสิ่งที่รู้ที่จำ เรียกว่า เวทนา ส่วนที่จิตปรุงแต่งต่อสิ่งที่รู้หรือสิ่งจำได้หมายรู้เรียกว่าสังขาร สภาวะของร่างกายและจิตใจของมนุษย์ที่สำคัญยิ่งก็คือ5 9ส่วนนี้เท่านั้น ที่บรรดาพุทธบริษัท ถือว่าเป็นหลักสำคัญสุดยอดของคำสอนทางพุทธศาสนา และต้องศึกษาทำความเข้าใจให้กระจ่างทั้งนี้เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นในการปฏิบัติธรรมเสมือนกับเข็มทิศชี้นำ การปฏิบัติไปสู่เป้าหมายในเวลาอันรวดเร็วหรือรัดสั้น ที่สุด หัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม ที่รัดสั้นที่สุดของฝ่ายเถรวาท คือการปลุกเร้าธาตุรู้ ที่เป็นสภาวะหนึ่งของจิตให้จิตตื่นขึ้นจากความมืดบอด หรือสลัดความหลงผิดของจิตแล้วจิตก็จะพลิกผัน จากความครอบงำของสิ่งทั้งปวงทั้งหลายสู่ความว่างโดยปราศจากเครื่องผูกพันร้อยลัดใดๆสภาวะจิตที่สลัดทิ้ง สิ่ง พันธนาการเสียได้เราเรียกจิตชนิดใหม่ชนิดนี้ว่าเป็นพุทธภาวะหรือโพธิญาณ หรือจิตโพธิ หรือจิตพุทธะ หมายถึงภาวะที่จิตปราศจากความหลงผิดและปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ขอย้ำว่าการศึกษาและการปฏิบัติธรรมก็คือการศึกษา และปฏิบัติธรรม ที่กายและจิตหาใช่อยู่ที่สิ่งอื่นใดไม่ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำสอนและการปฏิบัติธรรมตามคำสอนไม่ว่าจะเป็นที่กี่พันกี่ร้อยคำสอนหรือกี่ร้อยกี่พันวิธีการปฏิบัติล้วนแต่ว่าด้วยทุกข์และความดับทุกข์ซึ่งมีสมุฏฐานมาจากความหลงผิดของจิต นี่คือคำสอนของชาวพุทธเถรวาทนะครับ และชาวพุทธเถรวาท ยังบอกกล่าวถึงหลักธรรมคำสอนว่า ต้องให้ความสำคัญของจิตมากกว่ากายคือพุทธศาสนาเห็นว่ามนุษย์เหล่านั้น มีจิตใจเป็นหัวหน้าหรือเป็นประธานของร่างกายที่เรียกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว นี่คือ หัวข้อที่ 6นะครับเอาละครับ ขอจบลงด้วยที่กระดาษ ที่ข้อความสั้นๆขั้นนะครับว่าธรรมหรือคำสอนของพระ องค์เปรียบเสมือนพ่วงแพที่สรรพสัตว์ใช้เป็น พาหนะสู่ความดับทุกข์ใจนั้นเมื่อบรรลุความมุ่งหมายแล้วธรรมะหรือคำสอนก็หาได้มีประโยชน์อีกไม่จึงควรละทิ้งธรรม หรือคำสอนนั้นเสีย นี่คือสิ่งที่ เป็นวลีสั้นๆอยู่ขั้นระหว่างบทนะครับเอาละครับ อันนี้ก็ ผมก็ได้อ่านมา3บทไอ้2บทนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ว่า ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เช่นเดิมนะครับ ถ้าท่านฟังแล้ว มีข้อสงสัย มีอะไรที่ ไม่เข้าใจสิ่งที่ผมได้อ่านให้ฟังหรือที่พูดให้ฟังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จากหนังสือ พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข โทรศัพท์นะครับ 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ